เพราะฉะนั้นการแสดงธรรมที่ว่าล้ำหน้าหรือล้ำยุคเนี่ยก็คือล้ำยุคที่เขาไม่ค่อยพูดกัน ในธรรมะที่เขาจัดกันมันเป็นธรรมะชั้นสูงเขาไม่ค่อยพูดกัน แต่ท่านอาจารย์ก็พูด และในส่วนตัวนะคะก็มีความรู้สึกว่าขอบพระคุณท่านอาจารย์จริงๆเลย ที่ท่านได้นำมาพูดแล้วก็นำมาสอนให้ฟังเนี่ย เพราะถ้าหากว่าท่านไม่พูดท่านไม่สอนเนี่ยเราก็จะไม่รู้หรอกว่าหนทางที่จะเดินต่อไปจนถึงจุดสุดท้ายของการปฏิบัติธรรม การศึกษาธรรมและการปฏิบัติธรรมเนี่ยจะไปสู่ที่จุดไหนไม่รู้ แต่นี่ท่านบอกเอาไว้ บอกเอาไว้ให้รู้ว่าหนทางเดินของผู้ที่จะประพฤติพรหมจรรย์นะจะต้องเดินไปอย่างนี้จนกระทั่งถึงจุดนี้จึงจะเป็นจุดที่สุด จุดสูงสุดจุดที่สุด ท่านก็บอกให้รู้บอกให้เข้าใจ แล้วก็ส่วนจะไปถึงได้แค่ไหนมันก็เป็นเรื่องของความภาคเพียรพยายามของแต่ละคน ดีกว่าที่จะปิดกั้นใช่ไหมคะ ถ้าปิดกั้นแล้วไม่บอก ไม่รู้ เราก็เหมือนคนตาบอดไม่รู้ทางที่จะไปแต่ถ้าบอกให้รู้ มันก็ขึ้นอยู่กับ ส่วนตัวของแต่ละคนว่าจะมีความอุตสาหะพยายามมากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นที่ได้รับการกล่าวขวัญและก็ได้รับการจดจำได้เนี่ยก็คงจะเป็นเพราะความจริงใจความซื่อตรงของท่าน ซื่อตรงต่อพระพุทธเจ้าซื่อตรงต่อพระธรรม พระพุทธเจ้าทรงสอนอะไรท่านก็นำมาบอกกล่าวอย่างครบถ้วนก็รู้สึกเป็นการขอบพระคุณทีเดียวที่ท่านอาจารย์ได้นำมาบอกให้รู้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวเราล่ะ ว่าเราเนี่ยตั้งใจจะเดินไปจนถึงไหน แล้วก็จะมาโทษครูบาอาจารย์ไม่ได้แล้ว เพราะรู้แล้วบอกแล้วหมดบอกหมดทุกอย่างเหมือนดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสเอาไว้เสมอว่า สิ่งใดที่ควรบอกควรสอน เราก็ได้บอกหมดแล้วได้สอนหมดแล้วคือท่านตรัสกับพระสาวกของท่าน ได้สอนหมดแล้วได้บอกหมดแล้ว ไม่มีปิดบังไม่มีอะไรที่จะเก็บเอาไว้เป็นส่วนตัวเลยเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเธอทั้งหลาย ที่จะต้องศึกษาเรียนรู้ ให้ถึงที่สุดแล้วก็ปฏิบัติให้ถึงที่สุดถ้ามีอะไรที่สงสัยพระองค์ก็ประทานโอกาสให้ไต่ถามได้แล้วก็จะตอบให้ฟัง เพราะฉะนั้นที่กล่าวขวัญถึงท่านอาจารย์อยู่เสมอ แล้วก็ยังจำได้จำสวนโมกได้ก็คงเป็นเพราะเหตุที่ว่าท่านได้นำธรรมะที่ไม่ค่อยจะมีผู้ใดพูดให้ฟัง มาพูดให้เราฟังเราก็รู้สึกประทับใจ แล้วก็ขอบพระคุณกตัญญูต่อท่านเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจก็คือว่า ท่านอาจารย์มักจะคิดถ้อยคำสอน ที่กระทบใจให้จดจำ มีไหมฮะจำได้มั้งไหม ที่ท่านอาจารย์พูดถ้อยคำที่ทำให้กระทบใจแล้วก็จดจำได้ เช่น ตัวกูของกู บางคนอาจจะบอกโอ้ยท่านอาจารย์พูดไม่เพราะท่านอาจารย์พุทธทาสพูดไม่เพราะ ตัวกูของกู แต่ว่าแหมมันชัดใช่ไหม ตัวผม ตัวดิฉันหรือหนูอย่างนั้นน้องอย่างนั้นน่ะ มันไม่สะใจ เวลาที่อารมณ์โกรธเข้ามาครอบงำจิตตั้งกู มันตัวกูของกูแต่ท่านอาจารย์ใช้คำว่าตัวกูของกูเนี่ยเพื่อจะย้ำให้เห็นว่านี่แหละนะไอ้ทุกข์ที่เกิดขึ้นก็เพราะยึดมั่นถือมั่นในตัวตนตัวของตัวเนี่ย แต่ไอ้ตัวกูเนี่ยอะไรก็กูของก็ของกูทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้นอันนี้แหละมันถึงทำให้ไม่หลุด คือไม่หลุดออกไปนอกกระแสหรือวงกลม ติดอยู่ตรงนี้เอง แล้วท่านก็เขียนหนังสือเรื่องตัวกูของกูเล่มใหญ่น่าอ่านมาก อย่าลืมไปหาอ่านนะคะถ้าอ่านเรื่องตัวกูของกูเล่มใหญ่เนี่ยแล้วจะจะซาบซึ้งอ่ะ จะซาบซึ้งในความหมายว่ามันหมายความว่าอะไรจะซาบซึ้งในโทษทุกข์ของการที่ยึดมั่นถือมั่นในมันแล้วก็จะซาบซึ้งในคุณประโยชน์มหาศาลถ้าสามารถจะละลดมันได้จนกระทั่งหมดไป เป็นหนังสือที่น่าอ่านมากแม้ชื่ออาจจะฟังไม่เพราะแต่มันเป็นความจริง หรือ ตายซะก่อนตายเคยได้ยินใช่ไหมคะ ไอ้คำว่าตายนี่ไม่ค่อยมีใครชอบหรอก ถ้ามาพูดคำว่าตายเขาเรารู้สึกว่ามันอัปมงคล แต่ท่านกลับสอนว่าตายซะก่อนตาย นี่ก็ต้องศึกษาให้รู้ว่าไอ้ตายซะก่อนตายเนี่ยเป็นยังไง ก็คือตายจากอะไร ตายซะจากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ถ้าตายซะจากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนได้ผลที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไร ก็จะตายจากความทุกข์นั่นแหละ อยู่เหนือความทุกข์ได้ นี่แหละ เพราะฉะนั้นการตายซะก่อนตายนี่ไม่ใช่ว่าฆ่าตัวตาย แต่ทว่าตายในลักษณะนี้ ตายจากความยึดมั่นถือมั่น ในความเป็นตัวตน ตายจากการเป็นทาสของกิเลสโลภโกรธหลง ตายจากการเป็นทาสของตัณหาความอยาก ถ้าตายจากสิ่งเหล่านี้ก็คือตายจากตัวกูและของกู